หลักของการภาวนาเนี่ยพระศาสดาให้ตั้งจิตไว้กับอารมณ์อันเดียวแล้วพยายามทิ้งอารมณ์อื่นๆที่เหลือให้มากที่สุดให้ไวที่สุดเพื่อลดการเกิดของจิตจิตสร้างการเกิดปั๊บเนี่ยดับเลยจิตสร้างการเกิดปั๊บดับเลยเพราะการเกิดเป็นเหตุนำไปสู่ชลามรณนนะแก่และตาย แก่และตายมีได้ด้วยเหตุอะไรมีได้เพราะการเกิดผู้เจ้าจึงถามอนอนท์ว่าอนอนท์ถ้าการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่พระนท์ก็บอกว่าไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อจิตสร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลาแก่และตายก็จะตามมาตลอดเวลานี่เป็นสังสารวัตรนะเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย จิตก็ไปสร้างอารมณ์ปั๊บเกิดอีกแล้วนะคิดอดีตบ้างเพลินไปเรารู้ตัวดึงกลับมาที่กายอยู่สักพักหนึ่งไปอีกแล้วนะดับจากกายไปสร้างการเกิดใหม่เพลินไปอีกไปคิดอนาคตนะมีสติด,ดึงกลับมานะละความเพลินดึงกลับมาได้อยู่กับกายสักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วนะ ไปเกาะกับเวทนาพอใจไม่พอใจบ้างเพลินไปอีกละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายอีก <c oughs> <c oughs> นี่คือเกิด <c oughs> ขึ้นตั้งอยู่ดับไปวงจรของจิตชาติชลามมนะพบชาติชลามมนะเกิดตลอดเวลาขณะที่เรายังไม่ตายจิตก็สร้างพบชาติชรามมนะอยู่ตลอดเวลาตัวอาการจิตอันเนี้ย ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปาทิ้ามันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเราจะมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตายนะ <c oughs> ก็เลยต้องมาสร้างอารมณ์อันเดียวก่อนตัวอารมณ์อันเดียวเนี่ยคือเอาวิญ,ญญาณขันเนี่ยมาเก่อก,กับกายขันทั้งหมดมีหนะ้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาวิญญาณมาเก่อกับกายเข้าไว้นะวิญญาณก่อกับกายเสร็จเนี่ยทิ้งสามขันที่เหลือมันไปคิดอดีตรีบทิ้งไปคิดอนาคตรีบทิ้งไปรู้สึกสุขทุกรีบทิ้งละความเพลินซะและพระศาสดาให้กลับมาอยู่กับกายเข้าไว้